สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมครับ จีไลแนวครับ แล้วก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ครับที่ติดตามผมครับ เจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับ ก็ ขอบพระคุณมากนะครับผมที่ติดตามผมครับสำหรับช่องบ้านนอกบ้านนานะครับ ก็คลิปนี้จะพามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มาดู แอล สี่สิบ ครับ ในการยกร่องมันนะครับ แบบบ้านนอกบ้านนานะครับ ถือว่า เจ้าของมี ความสามารถในการยกร่องแบบตรงนะครับ มาแรกๆนี่ ฉวัดเฉวียงครับ ตอนนี้ก็งานก็เริ่มเข้ามาเยอะนะครับ สำหรับ แอล สี่สิบ ท่านนี้รู้สึกว่า จะ มี คนเรียกใช้บริการเยอะนะครับ สำหรับเขตย่าน บ้านนอกบ้านนาแถวนี้นะครับผม ก็จะพามาชมกันเลยนะครับว่าทำไม ถึงได้งานเยอะ ในหมู่บ้านนี้นะครับ มาดูนะครับ การทำงานนะครับ คือการทำงานของแกนะครับ ใจเย็นนะครับผม ไม่มีชกโคกห้างนะครับ ทำแบบเจ้าของสวนสั่งได้นะครับ เจ้าของนาก็สั่งได้นะครับเอาแบบไหนครับ อันนี้ไม่ค่อยตรงก็ว่ามันจะรถมันจะติดครับ มันเป็นดินแฉะ มาดูฝีไม้ลายมือกันเลยนะครับ ท่อเหล็กช่างบิ๊กนะครับเนี่ย พันสาม โอ้ มาดูการ ดินประกบกันนะครับ โอ้โห เจ้าของเขาบอกว่าเอาแบบสูงๆ แบบเสียบง่ายๆนะครับ นี่ จัดให้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ จินไลแนว สำหรับช่องบ้านนอกบ้านนานะครับ ยังไม่ดังนะครับ ยังไม่ดัง แต่ใจรักนะครับ มาในแนวการเกษตรนะครับ นี่อันนี้มาชม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ยกร่องมันนะครับ แบบบ้านๆนะครับ แบบพาเพลินด้วยนะครับ แล้วมาดูการทำงานของ เจ้าของรถด้วยนะครับ อัธยาศัยดีนะครับนี่ เข้าได้ทุกที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ เรามาชมการยกร่องครับ แถวนี้นิยม ปลูกแปดหนึ่งนะครับ พันแปดหนึ่งนะครับ มาดูการ เก็บ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าสำหรับ ไม่มีประสบการณ์นี่ถอยเก็บไม่ได้นะครับ จะดึงแบบควาบควาบเลยนะครับ เจ้านี้ก็ประสบการณ์ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ รู้จักดึงเกมดึงลายแล้วครับ ไปแล้วครับ มาดูดินประกบกันก่อนนะครับ โอ้ แบบนี้เสียบมันสบายเลยครับ อยู่ที่การตั้งใบมีดด้วยนะครับผม ว่าจะเอาแบบไหน อันนี้แบบ ดึงแบบสวยงามนะทีเดียวครับสำหรับคลิปนี้ ก็ บางท่านก็ มีเทคนิคดีกว่านี้นะครับก็แล้วแต่ความสามารถของ แต่ละท่านเลยนะครับ แต่สำหรับเคสนี้ก็ คันนี้ได้งานเยอะสุดนะครับ สำหรับ การไว้วางใจนะครับดูว่า ทำแบบสักได้นะครับ เจ้าของนาเจ้าของสวนสั่งได้นะครับเอาแบบไหน เอากว้างเอาแคบแล้วแต่นะครับ ใจอันนี้ มีอยู่สองตัว เจ้าดำกับเจ้าแดง นี่ การเก็บงานให้ เขาแต่ละท่านละ นะครับ แบบกริบเลยนะครับหนึ่งขนาด เจ้าของว่าอันไหนยากก็ไม่ต้องก็ได้ครับหนึ่งดูอะ จัดแบบ คุ้มครับคุ้มค่าจ้างเลยนะครับดู โอ้โหสุดจัด สำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่ใช้คูโบต้า L สี่สิบ ก็ สุดคุ้มครับประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้ เสร็จแล้วครับนี่
เดี๋ยวไปเอาพันชามก่อน
ฮะ
เดี๋ยวพันเบย
เอามาทำอะไร
ไทย
ไทยของใครอีก
นาตีน
ตะอิน
ทำไร
วันวันนี้นะ
ไทยวันนี้แต่วันนี้ตี ยังไม่ได้ไปดูอันนี้เลย ที่
ท่อพันสามครับช่างบิ๊กเน้นช่างบิ๊ก นี่ครับ ท่อเลดช่างบิ๊ก เจ๋งมาก คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับนี่ ท่านไหนที่ใช้ L สี่สิบ ก็นี่ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคนใช้ L สี่สิบ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จบ การถ่ายคราวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ
รวมท่อม
ฮะ ผมเลยพอเจียเฮ้ย มาดู ร่องครับโอ้โห
เดี๋ยวละลายหมด
เดี๋ยวมันละลายหมด นี่ขอยก คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับจีละแนวขอบคุณครับที่ตามรับชมนะบัด ไปในไฮเซน <laughs>